เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย วันนี้ข้าวโพดมาแฉชัดๆเลย ว่าเวย์ไทเทเนียมรู้เห็นทุกอย่างที่นานาชวนเพื่อนลงทุน แถมยังมีคำพูดเด็ด ยูต้องขอบคุณไอนะ ที่ฟังแล้วคุณจะสุดขีดงง จนต้องฟังต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับช่องสรุปสั้นนะครับ วันนี้เรื่องมันเดือดมากจริงๆ กับคดีที่นานาไรบีนาเพิ่งโดนจับไปสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เอง ในคดีฉ้อโกงเงินเพื่อนไปรวมๆแล้วกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท แต่ประเด็นที่ร้อนที่สุดของวันนี้ มันคือคำให้การของคุณข้าวโพด เพื่อนสนิทในแก๊งที่เพิ่งไปออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิ ทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง เมื่อตอนบ่ายที่ผ่านมานี่เองครับ คุณข้าวโพดเขาเล่าละเอียดเลยนะ ถึงปฏิกิริยาของเวสามีของนานา ที่โกรธเพื่อนหนักมากหลังเรื่องแดงขึ้นมา แถมยังยืนยันอีกว่าเวอยู่ด้วยทุกครั้งที่นานาคุยเรื่องชวนลงทุน โอ้โห แค่นี้ก็พีคแล้วใช่ไหมครับ ประเด็นที่สังคมกำลังตั้งคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยก็คือ ทั้งคู่รู้เห็นเป็นใจกันอยู่แล้วหรือเปล่า คุณผู้ฟังฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวจะได้รู้กันว่าเรื่องราวมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยอ่าแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น ผมขอย้อนไทม์ไลน์สั้นๆ ให้เห็นภาพรวมก่อนว่าเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะได้ประติดประต่อเรื่องราวกันถูก เมื่อวานตอนเช้าตรู่เลยครับ ตำรวจจากปส หรือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ บุกเข้าจับกลุ่มนานาคาบ้านพักย่านพระโขนงเลย ข้อหาก็คือฉ้อโกง และร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน หรือที่เรียกกันง่าย ๆ ว่าแชร์ลูกโซ่นั่นแหละครับ คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ผู้เสียหายทั้งหมด สิบเจ็ด คน คือกลุ่มเพื่อนสนิททั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเจนี่ข้าวโพดดาด้า โดนกันไปรวมๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท แน่นอนว่านานาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ แต่ตำรวจดันไปเจอหลักฐานเด็ดในบ้าน เป็นเอกสารปลอมเพียบ โดยเฉพาะสลิปโอนเงินปลอมที่ใช้เลขอ้างอิงเดิมซ้ำๆกันหมดเลย แค่เปลี่ยนยอดเงินกับเวลาเท่านั้นฮึ่มเห็นแล้วอึ้งเลยใช่ไหมล่ะครับ แล้วเวล่ะ เวอยู่ไหน ตอนนั้นเวหายตัวไป สาม วันเต็มๆ ตำรวจต้องแยกสอบสวนต่างหาก แต่สุดท้ายเวก็โผล่มาบอกกับนักข่าวสั้นๆว่ายังไม่ได้หย่า และที่สำคัญคือ นานาสั่งห้ามไม่ให้มาเยี่ยมฮึมมันยังไงกันแน่ พอตกบ่ายเมื่อวาน เรื่องก็ยิ่งเดือดขึ้นไปอีก คุณดาด้าไปเล่าในรายการแฉ บอกว่านานาโทรศัพท์มาจากบนรถตู้ตำรวจเลย เสียงเครียดมาก บอกว่าเงินประกันตัว ห้าสิบ ล้านไม่รู้จะพอหรือเปล่า ส่วนเจนี่นี่ร้องไห้หนักมากครับ บอกว่ารู้สึกเหมือนตัวเองกินหญ้ามาตลอด กลุ่มเพื่อนๆของเจนี่โดนไปรวมๆกันเกือบ สี่ร้อย ล้าน โอ้ย ฟังแล้วจุกแทนเลยจริงๆ ส่วนคุณข้าวโพดตอนนั้นยังไลฟ์ขายของอยู่นะครับ แต่ก็เล่าว่าตัวเองก็โดนไปหลักสิบล้านเหมือนกัน ถูกชวนให้ลงทุนหุ้นบ้าง ปล่อยกู้บ้าง สัญญาว่าจะให้เงินปันผลสูงลิ่ว แต่สุดท้ายเงินก็หายไปจริงๆ ตัดภาพมาตอนกลางคืนเมื่อวาน นานาถูกสอบปากคำยาวนานถึง สิบ ชั่วโมงเต็มๆ มีข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ หลุดออกมา ว่ามีการสั่งข้าวกะเพรามากินกับตำรวจ ยี่สิบเก้า กล่อง ส่วนใหญ่เป็นกะเพราไก่ แต่ถึงจะกินอิ่มแค่ไหน นานาก็ยังไม่ยอมรับสารภาพครับ แถมทนายฝั่งผู้เสียหายยังออกมาแฉเพิ่มอีกว่า ที่นานาเคยอ้างว่าบัญชีธนาคารโดนปปงอายัดน่ะ ไปเช็คมาแล้วไม่ใช่เรื่องจริงเลย เอกสารที่เอามาโชว์เพื่อนๆ ก็เป็นเอกสารปลอมทั้งหมด ชัดเจนเลยว่าตั้งใจทำมาเพื่อหลอกลวงโดยเฉพาะ เอาละ ทีนี้มาถึงวันนี้ครับ วันนี้ตอนเช้าเนี่ย นานาถูกตำรวจคุมตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาเป็นเวลา สิบสอง วัน ซึ่งตำรวจก็คัดค้านการประกันตัวเต็มที่ เพราะกลัวว่าจะหลบหนี แต่ประเด็นหลักที่เราจะคุยกันวันนี้มันอยู่ตรงนี้ครับ คือสิ่งที่ข้าวโพดออกมาแฉเวมันเป็นยังไงกันแน่ บ่ายวันนี้เลยครับ ประมาณบ่ายสองโมง รายการเปิดปากกับภาคภูมิทางช่อง สามสิบสอง ได้เชิญคุณข้าวโพดมานั่งคุยแบบเปิดอกเลย ในฐานะเพื่อนสนิทและหนึ่งในผู้เสียหายหลักที่โดนไปหนักที่สุด คุณผู้ฟังครับข้าวโพดคนเดียวโอนเงินไปลงทุนกับนานาถึง หนึ่งร้อยสิบหก ล้านบาท ได้คืนมาแค่ เจ็ดสิบเอ็ด ล้าน ที่เหลือคือหายวับไปกับตา นี่แหละครับ คือจุดเดือดที่ทุกคนรอฟัง พิธีกรถามคำถามที่หลายคนอยากรู้ก่อนเลย เรื่องที่เวโกรธเพื่อนเนี่ยมันเป็นยังไงข้าวโพดเล่าว่าได้คุยกับเวครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อน คือช่วงที่เรื่องมันเริ่มจะบานปลายแล้ว เวโกรธหนักมาก โกรธเพราะคิดว่าข้าวโพดเป็นคนเอาเรื่องไปบอกคนอื่นให้รู้ ให้เขาไม่พอใจ แล้วก็โกรธกลุ่มเพื่อนทั้งหมดเลย ความรู้สึกตอนนั้นคือเหมือนเขาจะตัดขาดเราไปแล้ว ข้าวโพดเล่าทั้งน้ำตาเลยนะครับว่าที่ต้องออกมาพูดวันนี้ก็เพราะมันจนมุมแล้วจริงๆ เพื่อนๆเห็นเธอซึมเศร้า ร้องไห้เครียดหนักมาตลอด มันอึดอัด จนสุดท้ายก็ต้องเลือกที่จะพูดความจริงออกมา แม้จะรู้ว่าเวจะไม่พอใจก็ตาม อืม ฟังแล้วมันน่าอึดอัดแทนจริงๆนะครับ แล้วก็มาถึงประเด็นที่เดือดที่สุดของวันนี้ครับ พิธีกรถามตรงๆ ชัดๆเลยว่า เวรู้เรื่องที่นานาทำอยู่หรือเปล่า คุณผู้ฟัง ฟังคำตอบของคุณข้าวโพดดีๆนะครับ เขาตอบว่าเวอยู่ทุกเหตุการณ์ที่นานาคุยเรื่องนี้กับข้าวโพดเลยค่ะ โอ้โห ชัดไหมครับ ยังนี่ยังไม่พอ ข้าวโพดเล่าย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นเลย คือวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ที่ไปกินข้าวร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยกัน หก คน ซึ่งในนั้นก็มีทั้งเวและนานาอยู่ด้วย วันนั้นนานาชวนลงทุน บอกว่าเป็นสิ่งดีๆ ที่จะให้ผลตอบแทนสูงมาก แล้วเวก็พูดขึ้นมากลางโต๊ะอาหารเลยครับ ประโยคแรกเขาพูดว่า เพราะลูกไอเป็นอเมริกัน อยู่โรงเรียนนี้ ยูถึงได้มาเจอคนนี้ เพราะไอนะ จากนั้นก็พูดประโยคที่เด็ดที่สุดตามมาว่า ทุกคนต้องขอบคุณไอที่ได้มาเจอสิ่งดีๆ แบบนี้ เพราะไอเอง เฮ้ย คุณผู้ฟังครับคำพูดนี้พอย้อนกลับมาฟังในวันนี้ มันชวนให้คิดอะไรเยอะแยะไปหมดเลย จริงเหรอ มันคืออะไรกันแน่ข้าวโพดเองก็บอกนะครับว่า เธอเองก็ไม่รู้หรอกว่า ลึกๆแล้วเวอาจจะโดนภรรยาตัวเองหลอกมาอีกทอดหนึ่งด้วยหรือเปล่า อันนี้เธอไม่รู้จริงๆ แต่ที่ยืนยันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์คือ เวอยู่ตรงนั้นอยู่ในทุกการพูดคุยเรื่องการลงทุน เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ ในรายการโหนกระแสวันนี้เหมือนกัน คุณข้าวโพดก็ฝากข้อความไปถึงนานาด้วยว่า ยอมรับความจริงเถอะอย่าโกหกอีกเลย ส่วนทนายของผู้เสียหายก็ออกมาแฉเพิ่มอีกว่า นอกจากเอกสารปปงจะปลอมแล้ว สลิปโอนเงินก็เป็นการทำปลอมขึ้นมาซ้ำๆเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ เป็นลักษณะของการหมุนเงิน จ่ายปันผล เพื่อล่อให้เหยื่อตายใจแล้วลงทุนเพิ่มเข้าไปอีกทำให้ตอนนี้มูลค่าความเสียหายจริงๆ อาจจะพุ่งเกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทไปแล้วด้วยซ้ำ ตอนนี้ในโลกโซเชียลก็เดือดสุดๆเลยครับ เพื่อนๆในวงการอย่างดีเจบอยก็เข้าไปเยี่ยมนานาแล้ว บอกว่านานายังอยู่ในอาการช็อกหนักมาก แต่เวก็ยังเงียบยังไม่มีใครเห็นเขาโผล่ไปเยี่ยมภรรยาเลย โดยอ้างว่านานาเป็นคนสั่งห้ามไว้เองคำถามคือ แล้วเงินประกันตัว ห้าสิบ ล้านบาทที่เคยพูดถึงมันหายไปไหน ตอนนี้คดีมันยังไม่เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนแบบเต็มๆนะครับ เพราะเน้นหลอกแค่ในกลุ่มเพื่อนสนิท และข้อมูลล่าสุดจากตำรวจก็คือ เส้นทางการเงินยังไม่พบว่าโยงไปถึงเว คุณผู้ฟังล่ะครับ ถ้าคุณเป็นเพื่อนที่นั่งอยู่ในโต๊ะอาหารวันนั้น พอมาถึงวันนี้คุณจะรู้สึกยังไงกับคำพูดของเว สรุปสถานการณ์ล่าสุดวันนี้นะครับ คดีของนานายังร้อนระอุ นานาถูกนำตัวไปฝากขัง สิบสอง วัน ตำรวจค้านประกันตัวเต็มที่ ส่วนประเด็นที่ใหญ่ที่สุดก็คือคำให้การของคุณข้าวโพดที่ออกมาแฉว่า เวโกรธเพื่อน แต่ก็ยืนยันว่าเวอยู่ด้วยทุกครั้งที่นานาคุยเรื่องลงทุน และคำพูดเด็ดที่ว่าทุกคนต้องขอบทุนไอ ในวันนั้นมันยังคงเป็นปริศนาที่ชวนให้ทุกคนงงกันทั้งประเทศจริงๆครับ ส่วนผู้เสียหายทั้งหมดก็ยังคงรอเงิน หนึ่ง ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทคืน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่า เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้แน่นอนครับคุณผู้ฟัง มันมีอะไรให้ตามอีกเยอะ ถ้าไม่อยากพลาดประเด็นเดือดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้ ถ้าชอบสรุปข่าวแบบเจาะลึกถึงใจแบบนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์คุยกันหน่อยครับ ว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ